เรศนางรองคุณมาลี
เช้าวันนี้วันที่สองกันยายน
คุณสรัน คุณพิเล็ก
พศสองพัน
คุณพี่เล็กนะคะคุณสมพล
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คุณ ชัยนาทาวคุณประดิษฐ์นะคะ
ตรงกับ
คุณวันดี คุณกิติมา
วันจันทร์
คุณพิสารนะคะ คุณพี่วีนาคุณสุนทรหนองน้ำขาว
เช้าวันนี้ ดอก
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะคะ
แก้วบานเต็มต้นเลยจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกกลางคืน
ที่อาจจะคุณบุญรอดนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ
ตอนเช้าเช้า
อย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งน้อยใจนะ
วันนี้
คุณประคองใจสิรินะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ไหมคุณ
ที่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขรอำเภอคลองหาด
ใช่ครับพักก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่สองของรายการ
จังหวัดสระแก้ว
ข่าวยามเช้าครับ
ท้องฟ้ามืดครึ้มแต่เช้าเลยจ้ะ
อย่าให้ทางม้าลายกลายเป็นลู่วิ่ง เพราะเป็นพื้นที่ต้องเร่งรีบเสี่ยงชีวิตทุกครั้งที่ข้าม ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง เพียงแค่คุณ ยกคันเร่ง เหยียบเบรก หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย จะไม่ยากอะไร จริงไหมครับ
เสียงการ้องอยู่หลังบ้านจ้ะ วันนี้วันที่สามกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ปลูก ต้นกล้วยเสร็จแล้วจ้ะ ปลูกได้หกเจ็ดต้น ปลูกในหลังบ้าน ปลูกใส่หลุมกากน้ำตาล เมื่อสมัยยี่สิบ กว่าปีก่อน ขุดหลุมทิ้งกากน้ำตาล ตอนทำ โซลาแช่พืชเมืองหรือว่า เหล้ากัน หลังบ้าน เอาต้นกล้วยมาปลูกใส่ เพราะว่า หลุมทิ้งกากน้ำตาลปุ๋ยมันเยอะจ้ะ ตอนนี้เสร็จแล้วจ้า ทำในสิ่งที่คิด ถือว่าเป็นอิสระ ชอบในสิ่งที่ทำมีความสุขจ้ะ
ฮัลโหลว่าไงเพื่อนกำลังขับรถอยู่เลยนะนี่จะขึ้นทางด่วนแล้วนะ
นี่คุณขับไปคุยไปจับพวงมาลัยมือเดียวแบบนี้เดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอกรู้ไหมคุยโทรศัพท์เวลาขับรถเนี่ยเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติห้าเท่าเลยนะคะไหนจะเสียสมาธิปฏิกิริยาตอบสนองก็ช้าลงจะเหยียบเบรกจะบังคับพวงมาลัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะช้าลงกว่าปกติ ศูนย์จุดห้า วินาทีเลยนะคะคุณ
อุ๊ยจ้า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 เลิกแล้วเลิกแล้วต่อไปนี้ขับรถจะไม่คุยโทรศัพท์แล้วจ้า
ดินถล่มภัยพิบัติในช่วงหน้าฝนโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยมักส่งสัญญาณความผิดปกติทางธรรมชาติ
สังเกตพบสัญญาณจากฝนที่ตกหนักนานกว่า หก ชั่วโมงแสดงความเสี่ยงสูงขึ้นเร็วและดินอยู่ในสภาพชุ่ม
เช้าวันนี้วันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนเช้าเช้า ดอกแก้วที่หน้าบ้าน บานเต็มต้นเลยจ้ะ เช้าวันนี้ที่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าเช้า มีเมฆเยอะ อากาศครึ้ม ช่วงนี้ฝน จะเริ่มตก หลังจาก ไม่ตกมาเป็นอาทิตย์